ภาวรินครับเสิร์ฟแรงทีเดียวฮะ บอลแรกรับล้นกลับมา เป็นโอกาสของบ้านเกาะใหญ่ครั้งจากแดนหลังครับประภาวรินตียืดแล้วลงหรือเปล่า ออกครับนิดเดียว บ้านขอนหาดเสิร์ฟครับต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะหน่อยนะบ้านขอนหาดถ้าอยากชนะเกมนี้ นี่ครับ จังหวะได้เสิร์ฟจังหวะอะไรนี้ต้องพยายามรันยาวๆนิดนึงครับนี่แต้มเดียวเสียแต้มเดียวเปลี่ยนนี่ลำบากฮะ สนามนี้แข่งขันกันที่โรงเรียนสระบุรีวิทยานะครับ ลูกนี้บ้านขอนหาดตียืดยังรองไม่ได้ฮะ สวนกลับมา กลางตะข่ายโอ้ยเล่นทางสวยงามครับนาริยาบินต่วนเริ่มมาแล้วฮะ ตอนนี้วางคมบ้าครับ เอาครับบ้านเกาะใหญ่อ้าวเริ่มมีปัญหาครับเปิดบอลแรกไม่เข้าลูกนี้ตัวเซตไล่ไม่ทันฮะ รัติการรักนวล นี่ครับต้องแบบนี้ฮะจังหวะเสิร์ฟนี่ควรจะเสิร์ฟดีๆแล้วก็เก็บแต้มยาวๆหน่อยฮะ ตีลูกนี้รองไว้ได้ครับสวยงามอรวรรณ ยกมากลางตะข่ายขึ้นตีแรง บอลสามเซตข้ามกลับมา เอาสดายกมากลางตะข่ายให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เต็มแรงครับนาดิยาบินตวน คือถ้านาดิยาอยู่หน้าเนี่ยโอกาสได้แต้มก็เยอะแต่ว่าถ้าเกิด บ้านขอนหาดยังเสิร์ฟครั้งสองครั้งเสียครั้งสองครั้งเสียเนี่ยโอกาสในการหมุนลงหลังมันก็ค่อนข้างจะเร็วอะ อวสดาครับเสิร์ฟ รัติการยกมากลางตะข่ายตีลูกนี้สวยงามแต่ยังดักไว้ได้ นิ่งด้วยครับวัสดายกให้เพื่อนอ้าวแล้ว เสียจังหวะไปเองครับประภาวรินทร์ครับไป ทิ้งขาลงพื้นก่อนแล้วพอนั่งปุ๊บมันเล่นบอลลำบากครับ กลับมาเป็นจังหวะเสิร์ฟของบ้านขอนหาดรัติการ ยกไปหัวเสาแต่ห่างเยอะครับลูกนี้ตีประคองข้ามมา กลางตะข่ายลูกนี้โอ้โหเต็มแรงดีทีเดียวครับแต่ก็ไม่ตายนะ อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ตียืดไปด้านหลังอ้าวแล้วไปรับครับกลายเป็นทัชเอาท์ออกไปครับ ยังเป็นนาดิยาบินตรวจเหมือนเดิมมาชั่วโมงนี้ กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมหน่อยครับทางด้านของพิชากร ตีไม่พ้นบล็อกอีก จากแดนหลังดักไว้ได้ฮะ อู้ปิดเน็ตเองหรือเปล่านาดิยานั่นแหละฮะ ถือว่าเด่นขึ้นมาครับในเซตที่3สำหรับนาดิยาบินตวน สูง155หนัก43ครับเกิดวันที่8กรกฎาคม2543ตอนนี้ก็ประมาณสัก22ปีขออภัย12ปีโดยประมาณ ตีลูกนี้ลงเส้นครับแม่นด้วย คราวนี้เป็นทางด้านณัฐธิดาใส่กล้วยบ้างครับคนนี้แหละฮะที่สูงที่สุดในทีมของบ้านขอนหาดเขาอะ สองตัวบล็อกด้านหน้าณัฐธิดากับอรวรรณนะ รัติการยกมามาริสาตีชันแลบเน็ตลงไป หมุนลงไปเสิร์ฟครับมาริสาจิตใจรัก ตรงนี้รับบอลแรกมายังดีอยู่ฮะ ตียืดๆแล้วลงโอ้ยด้านหลังว่างไปหน่อย บ้านขอนหานเสิร์ฟครับณัฐธิดา บอลแรกไม่ดีบอลสองก็นู่นแล้วปัดออกไปเยอะแล้ว เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับบ้านเกาะใหญ่สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้จนิตาสุบินรัตน์ลงมาครับแล้วเอาหมายเลข6ออกไปพักชริยาบุญฤทธิ์ บ้านขอนหานเสิร์ฟครับหมายเลข3ณัฐธิดาใส่กล้วย ข้างสนามยังไม่เรียบร้อยดีฮะ ยังเล่นไม่ได้ฮะ เรียบร้อยแล้วฮะกลับมาเล่นกันต่อ ณัฐธิดาครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีอ้าวแล้วจุดเกรงใจ ไปพลาดลูกง่ายๆเอาครับ ไล่มาเหมือนกันนะทางด้านบ้านขอนหาดยิ้มออกครับนาฬิยาบินต่วนต้องดูครับกระแสของเกมมันจะกลับมาไหม แฟนๆสะอกสะใจกันใหญ่ แชมป์เก่าแล้วก็7สมัยนะรายการนี้ ชนะบ้างไล่มาเป็น1-2ครับทางด้านบ้านขอนหาด ดวลกันใหม่ครับเซตที่4หน้าตาดูดีขึ้นนะครับ สำหรับน้องๆบ้านขอนหาด ลุ้นกันต่อในเซตที่4ครับโรงเรียนบ้านขอนหาดครับกับโรงเรียนบ้านเกาะใหญ่ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับศึกวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลประเภททีมหญิงครับ ในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศนะครับชิงเงินรางวัล 50,000 บาทพร้อมถ้วยพระราชทานครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านเกาะใหญ่เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ เอาละบอลแรกรับมาดีตรงนี้ตีครับกลางตะข่าย ยังไม่ตายครับจังหวะตกของเจนจิรา โดนสวนมาครับ ผ่านภาษาเป็นแต้มครับบ้านเกาะใหญ่ไม่ยอมครับ แต้มเสิร์ฟของบ้านเกาะใหญ่บ้างฮะ ตียืดข้ามมาแล้วอ้าวรับไม่อยู่ โอ้โหนาฬิยาบินตัว พลาดครับจังหวะนี้ชาริยาบุญฤทธิ์ลงมาอีกครั้งครับช่วงปลายเซต3นี่โดนถอดออกไปนะฮะ บ้านขอนหาดเสิร์ฟครับโอ้โหแล้วเสิร์ฟมุดด้วยฮะ อย่างนี้ก็ ภาษาชาวบ้านเรียกเสิร์ฟกินครับได้แต้มไปเลยครับ ชลดาเกษรินชลดาเสิร์ฟมารับบอลแรกไม่ดีหลุดออกไปเยอะครับพลาดไปครับ เสิร์ฟต่อครับทางด้านของชลดา บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วฮะ บอล3ยืนเคาะมาติดชลดาครับ ให้ไปกลางตะข่ายลูกนี้เลือกตีเต็มแรงล้นข้ามมาตะครุบเบาๆแย่งกันอยู่ แก้ไขครับพันภาษา มาแล้วครับนาดียาบินตวนตีไม่ตาย อีกครั้งไหมฮะหรือเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนบ้างครับ ลูกนี้ ก็ต้องชมครับบ้านเกาะใหญ่พุ่งลงไปรับได้สวยแม่ แต่ว่าสุดท้ายตีเสียเองครับโอ้โหเพื่อนอุตส่าห์ลงไปงัดมาจากพื้น นำอยู่ 4-1 ครับช่วงนี้สำหรับบ้านขอนหาดในเซตที่ 4 นะ ชลดาเสิร์ฟต่อครับ กลางตะข่ายลูกนี้ยังรองไม่ได้ มาครับ เต็มแรงฉลับล็อกลงไป เปลี่ยนตัวครับพันภาษากำลังจะออกไปพักครับแล้วส่งทางด้านหมายเลข1ลงมาบ้างสพัฒพรนะฮะ บ้านเกาะใหญ่ครับ สีหน้าเริ่มเคร่งเครียดบ้านขอนหาดเสิร์ฟพลาดบ้างครับเป็นทีของบ้านเกาะใหญ่ นางไม่ติดเลยครับทางด้านของอาจารย์สมยศฮะ เอาทำบ้านเกาะใหญ่ต้องเน้นหน่อยครับช่วงนี้ กลายเป็นพลาดง่ายๆเองบ้างครับทางด้านบ้านเกาะใหญ่ ตอนนี้วัดเรื่องสภาพจิตใจครับใครจะเดียวกัน บ้านขอนหาดเสิร์ฟครับเจนจีลา บ้านเกาะใหญ่ยกมาหัวสาวลูกนี้ ตีประคองข้ามมาครับพิชกร เอาแหละจังหวะสวนนาดิยาบินต่วน ลูกนี้จังหวะรอยลักษณะโดดคล้ายๆกระเตงครับตีไม่ดีเท่าไหร่ ลงไปเสิร์ฟครับสพัฒพร แก้ไขบอล3ตียืดไปเลย พอข้ามมาอ้าวลงเหมือนกันบอลเกาะใหญ่ตามมาติดๆครับ สพัฒพรเสิร์ฟต่อ แรงหรือเปล่าแรงครับ บ้านขอนหาดเสิร์ฟบ้างครับ อวสดาเขี้ยวแก้ว บอลแรกรับมาดีบ้านเกาะใหญ่ ยกมาหัวเสาชาริยาขึ้นยังติดครับเหนียวอยู่ฮะเจนจิลา แก้ไขลูกนี้ก็ยังรองไว้ได้ ให้บอลแดนหลังบ้างครับพิชากร ไม่ได้แล้วโดนส่วนคือลูกนี้ยังติดพิชากรบอลล้นหยอดอีกทีหนึ่ง ผู้สินจับฟาวไปแล้วครับผู้เล่นบ้านเกาะใหญ่โดนตาข่ายครับ ก็เป็นเกมที่ตัดสินสบายๆนะฮะทางด้านของลอร่าชนทองคำเพราะว่า น้องๆก็ยังอายุไม่เยอะครับจังหวะการฟาวอะไรบางทีมันก็เห็นค่อนข้างชัดนะแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มาประท้วงอะไรมากมายนะครับ อาจารย์ก็ถือว่าอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะยอมรับคำตัดสินดี พลาดอีกแล้วบ้านเกาะใหญ่เริ่มพลาดง่ายครับมาริยาบินต่วนครับตีฉลับออกไป บ้านขอนหาดเสิร์ฟ หัวเสาลูกนี้ประภาวริน ตีทะยังมุมไม่ลงครับ สวนขึ้นมายังติดประภาวรินอีกครั้งหนึ่ง <laughs> บทจะเหนียวก็เหนียวใช้ได้แล้วบ้านขอนหาดแล้วหยอดกลับมาประภาวริน ทีที่3ติดบล็อกลงไปครับเรียบร้อยเลยครับประภาวรินโอ้โห เอาครับ ตกใจกันใหญ่แล้วตอนนี้ บ้านขอนหาดเสิร์ฟครับณธิดา บอลแรกไม่ดีครับเข้าระดับหน้าอกครับรับแล้วมันลอยอยู่ตรงตัวเองครับไม่ไปไหน หลังตะข่ายลูกนี้ขึ้นเร็วตีเร็วเรียบร้อยครับ พิชากรนะรองบอลไม่อยู่ ต้องชมจังหวะเข้าครับบอลต่ำนะแต่ว่าชลดาก็รู้นะครับ จังหวะเข้าบอลต่ำก็ต้องรีบขึ้นรีบตีอัดไปนะฮะ 22-20 ครับ บ้านขอนหาดนำ2แต้ม แฟนๆครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆนะฮะที่มาแข่งขันรายการนี้ เป็นการสนุกสนานในกองเชียร์ กลับลงมาเล่นกันต่อครับบ้านขอนหาดต้องการอีก3แต้มเพื่อปิดเซต4แล้วตีเสมอครับ ที่จะใส่กล้วยอ้าวรับหลุดฮะ มั่นใจครับช่วงนี้ เดินไปเสิร์ฟอย่างมั่นใจมากครับ คือทางฝั่งบ้านเกาะใหญ่คงไม่อยากเล่นเซตที่5แล้วเลยฮะ จบได้ควรจะจบสักทีครับ บางคนหัดดักไว้ได้ อวัสดาดีไปกลางตะข่ายลูกนี้ขึ้นแล้วขาตายฮะ ลูกนี้ออกการขาตายกันหมดครับ ตีอัดลงไปครับชลดา อีกครั้งนึงครับจังหวะนี้เสิร์ฟ บอลแรก ไม่ดีเท่าไหร่ครับยังตามยกได้รัติการให้ไปกลางตะข่ายตีลูกนี้เอาครับอวัสดายกมาหัวกลางตะข่ายแล้วก็หยอดลงไปตรงที่ว่างเรียบร้อยครับ ชลดาเกษลินครับทำแต้มสุดท้ายบ้านขอนหาดครับเอาชนะไปได้อีกในเซตที่4 25-20 ดวลกันเซตที่5ครับ ตอนนี้สิ่งเดียวที่อาจารย์ทำได้คือต้องบอกเด็กว่าใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่นนะ ไม่ไหวครับ ถ้าไปร้อนตามเกมนี่ตายแน่ครับเซต5สำหรับบ้านเกาะใหญ่ โอกาสยังมีนะครับกลับสู่เกมให้ได้เท่านั้นเองฮะ กองเชียร์ เกมอย่างสนุกสนานเมามันมากครับ ชมกันในเซตตัดสินครับเซตที่5ครับโอ้โหมันจริงๆครับ คู่นี้สำหรับเทปบันทึกภาพครับศึกวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลนะประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศครับระดับประเทศนะ บ้านเกาะใหญ่ในชุดสีแดงครับนำก่อน2-0เซตครับแต่ถูกบ้านขอนหาดในชุดสีเหลืองตีเสมอได้สำเร็จเป็น2-2จนมีเซตที่5เซตที่5เปิดมาบ้านขอนหาดเสิร์ฟก่อนฮะ ชลดาเกษรินหมายเลข8ราชชนทองคำครับ ผู้ตัดสินคนดังอะ ชลดาเสิร์ฟ บอลแรกรับหลุดไปครับ ต้องให้กำลังใจเพื่อนกันครับช่วงนี้สำหรับโรงเรียนบ้านเกาะใหญ่สริยาบุญฤทธิ์มาสักครู่ล้มรับแล้วเอาไม่อยู่ หมายเลข6นั่นแหละฮะ เสิร์ฟต่อครับชลดาเกษริน บอลแรกไม่ดีอีกแล้วครับ บอล3ต้องแก้ไขอันเดอร์ข้ามกลับมา เข้าทางบ้านขอนหาด นาดิยาบินตวนลูกนี้ตียังไม่ตาย อีกทีไหมครับนาดิยานั่นแหละฮะเข้าใกล้ด้วยลูกนี้เลือกตีได้ก็ยังเหนียวแน่นฮะโดยรวมพอใช้อยู่ครับ เกมรับบ้านก่อใหญ่ไม่ขี้เหร่ เปลี่ยนไปหัวเสาบ้างตีลูกนี้เต็มแรงครับก็ติดมาริสา แล้วส่วนคืนมาพันภาษาอ้าว แม่จังหวะเกมรับไม่มีปัญหามาเป็นปัญหาเกมรุกนะบ้านก่อใหญ่แต้มนี้ สีหน้ามุ่งมั่นนะครับ แต่ว่าในใจนี่ต้องยอมรับช่วงนี้น่าจะแกว่งพอสมควรนะบ้านก่อใหญ่ เซตหลอกสวยงามครับอ้าวครับพันภาษา ต้องดูจะเรียกโมเมนตัมของเกมกลับมาได้ไหมฮะ ตีประคองลูกนี้ดีครับรับหลุดออกไป เก็บแต้มต่อเนื่องเลยฮะช่วงนี้สำหรับทางด้านของบ้านขอนหาด ตอนแรกรับมาดีครับ กลางตะข่ายประภาวรินหยอดอุ้ยไขหลังครับเจอบล็อกเข้าไป ขออภัยครับคนหยอดเป็นทางด้านของกัปตันทีมนะฮะมาริสาจิตใจรักครับ ลูกนี้ขึ้นมาเจอกำแพงครับ ณัฐธิดาใสกล้วยครับอย่างสูงฮะ ตอนแรกรับมาเอาครับณัฐธิดาใส่กล้วยหรือเปล่าไม่ให้ครับยกข้ามให้นาดิยา ล้นแล้วเข้าตาข่ายโอ้ยตกใจครับ ไปปั๊มบล็อกหลอกครับทางด้านณัฐธิดาใส่กล้วยทางด้านของบ้านก่อใหญ่เสียจังหวะไป เปลี่ยนฝั่งครับ ยังเป็นทางด้านของบ้านขอนหาดเสิร์ฟ อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้กลางตะข่ายตีอัดลงไปอีกครับชลดาเกษรินช่วงนี้ทำอะไรก็ดีอะ สีหน้ามัน อึดอัดครับบอกไม่ถูก ณัฐธิดาใส่กล้วยอีกครั้งหนึ่ง เอาครับบ้านเกาะใหญ่ บอลบ้านเกาะใหญ่มันไม่ขึ้นหน้าเลยครับเนี่ยมันลงไปด้านหลังแล้วหลังด้านหมดเลยฮะ ลูกนี้เสียง่ายๆอีกแล้วครับกัปตันทีมฮะ พยายามจะวิ่งเข้ามา under บอลก็ไม่ข้ามมาริสาจิตใจรัก และที่ดาใส่กล้วยครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมา โอ้ หลุดกระจุยกระจายครับบ้านเกาะใหญ่ ตรงนี้กลับลำบากครับ